สวัสดีครับ ผมธันวานะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับนายกฤษเมธ บุญภักดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ในชุดแบบมิกกี้เมาส์ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของผมมี รองเท้ามีชุดนะครับ ก็มาทักทายแฟนคลับอย่างเช่นเคย สวดทรงองค์เอวนะครับ รองเท้าคู่นี้จากเดนมาร์กนะครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวผม <laughs> มือสองนะครับ <laughs> อ่ะ บอกลาแฟนคลับครับ วันนี้ผมมาแค่นี้นะครับ มาทักทาย ยามเช้าอันสดใสบรรยากาศน่านอน แต่ไม่นอน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ๆแฟนคลับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องธันวาด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย